กบ <laughs> อ๋อ ตัวใหญ่แต่ปลายังไงนี่ ปลาโจก ปลาขาวในโลแปดสิบ ก็มีปลาแปลกๆหลายแนวเนาะ ตัวนี้คือบ่เคยเห็นนะ อาหารทะเลก็มีเนาะปลาหมึกปลาหมึกแห้ง คือว่า อ้อมหอมบริเวณนี่มันเขาเจ้าจะแบ่งโซนกันนะโซนอาหารสดนะ โซนขายปลาคือว่าก็มีหลายหลาย ของแปลกของแปลกเมืองอันนี้กัน กิโลเอ้ยหน่วยสี่พันวะ หมากยังก็ ผลิตภัณฑ์ กระเป๋าเนาะถุง ถุงไม้ไผ่ สบายดีผู้ชมตอนนี้เราอยู่ที่ตลาด นัด วันเสาร์ อยู่ที่ไอเต็ก ตอนนี้เขาเจ้าจัดสรรใหม่แล้วเด้ คือจุดที่เราอยู่ตอนนี้เมื่อก่อนจะเป็นจุดที่เขาเจ้าขายผักขายซี้นขาย เครื่องอยู่ของกินหยังต่างๆ เป็นจุดที่ตลาดตั้งอยู่ว่าซั่นซะ แต่ว่าปัจจุบันนี้กลายมาเป็นลานจอดรถแล้ว และจุดที่เขาเจ้าตั้งเป็นตลาดตอนนี้ก็คือ ใกล้ๆกับ ตึกไอเต็กหลังเก่า และมื้อนี้เราสิ ไปหาเลาะซื้อแนวอยู่แนวกินก่อนเนาะเอาเมื่อไว้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน เอาไปชมภาพบรรยากาศนำกันว่าตอนนี้ ช่วงนี้เนาะสิเป็นจั่งใด ตอนหน้าตึกหลังเก่าเนี่ยก็เป็น ลานจอดรถคือกัน อยู่นี่เขาเจ้าจะเอาผักปลอดสารพิษมาขาย แล้วก็เป็นตลาดสด เป็นตลาดสดที่ใหญ่ คิดว่าใหญ่ที่สุดเพราะเขาเจ้าจะเปิดอ่า วันพุธวันเสาร์แต่เก่าเนาะแต่ว่าปัจจุบันนี้น่าจะคือเก่า งบประมาณเรามื้อนี้นะ <laughs> หนึ่งล้านเอ้ยหนึ่งแสน <laughs> ฮะ บ่พอเอาเติม อันนี้เว้าพักก่อนเนาะ ได้ถ่าย <laughs> ใช้ตัวใด
บ่เคยเห็น
ผักผักกาดวะ สลัด
อ่ะสลัดตัวเป็น สลัดคั่วได้แกงได้สลัด
โอ้ขัวก็ได้ เปิดทุกมื้อว่าตลาดนั่นเนี่ย
จะเปิดประมาณอ่าเสาร์กับวันพุธ
เสาร์กับพุธคือเก่าวะเออ อันนี้ก็สลัดวะ เพราะมันเป็นสลัด
อันนี้ก็สลัดอันนี้ก็สลัด
ได้จุ่ม เอาจังหมัด อ๋อ มาตะไดน
ห้าพัน
มันเท่าไดก็
ห้าพันเอาสามพันสิบบอก จะได้กี่ไหล
สามอันสิบซะ เอาไปเฮ็ดขัวเฮ็ดหยังเลยถ้าว่าซั่น เออฮะ ผักปลอดสารพิษเหรอปลูกอยู่บ้านใด
โนนเต้
ทางใดโนนแต่
ไปทางลาดกล้วยอุดมพล
ทางนาควายวะ
ลาดกล้วย
โอ้
ทางงอนพุ่นน่ะ
ลาดควายบ่แม่นนาควาย เออลาดควายเออ
ตอนละสิบเก้า
เออ เขาเจ้าบ่ได้ใส่ปุ๋ยใส่หยังเนาะมันก็สิเป็นแบบคล้ายๆมันจะบ่งามปานใดหั้นนะบ่ได้ใส่ปุ๋ยเดะบ่ได้ใส่สารเคมี
จะละมักผักไอ้เนาะ
จะเป็นผักธรรมชาติ
ละมัก
ใหญ่เนาะตลาดพู้นนะ
ไม่ไม่ได้ส้มกิน
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกแถว หกแถวคือจะเป็นโซนขายผัก คล้ายๆกันแหละสินค้าเป็นประเภทผัก หลายขนาด จะเป็นแบบนี้ไปหมดเลยนะ เฮาย่างส่องใดก็ได้เนาะคล้ายๆกัน ผักหยังอันนี้ กะเพรา เนี่ย กะเพราเอาไปเฮ็ดผัดกะเพรามัดเท่าใด มัดสองพันกีบ มัดหนึ่งวะเออมัดหนึ่ง
ไปเฮ็ดกินแล้วบ่ล่ะ
อันเมื่อก่อนทำหมากน้ำเต้าเนี่ยเขาเจ้าเอาหมากมันแก่ได้เนาะ เอาไปตัด
อันแก่ก็มีมีมากสามโลก็มีอยู่นี่อันแก่ไว้นะ
แล้วก็แล้วก็ขวนขวนทางในออก ขวนทางในออกแล้วเอาอันบั้งมันเนี่ยเอาเอา ไปใส่น้ำ
เขาเอาน้ำเขาให้โซ่ก็ได้
เออเอาไปโซ่ก็ได้
ตากแห้งๆยิ่งแก่กันไงมีสองโล
ต้องเอาหน่วยมันแก่นปะ เออ
เมื่อนั้นเขาก็สั่งหน่วยละสามโล
หมากน้ำเต้า
มะม่วงลูกเท่าไหร่วะอยู่พี่ บ่มีตัวซุกเนาะให้ลูกกินนี่เนาะ
ถามมึงเลย เบิ่งเบิ่งเบิ่งสลีโอ้ยสลีน้อยสลีน้อยก็มี อันไปเฮ็ดขัว ทงเท่าไหร่นี่ ฮะ สิบพันหวานบ่
อันนี้ลูกเท่าไหร่
สลีหวานเนาะ สลีทงสิบพัน ไอ้ตัวบ่ทันแก่นี่เด้ โลเท่าไหร่ ฮะโลแปดพัน อยู่บ้านใดปลูกอยู่บ้านใดนี่ บุงพร้าวบ่แม่นบ้านพร้าวได้
อยู่เวียงสิ
บ้านบุงพร้าว ทางบ้านเกินเนาะ อู้หน่อไม้เราใหญ่แท้ <laughs> ขอเบิ่งหน่อยเด้อ เจ้าเคยเห็นว่าหน่อไม้ใหญ่นี่หน่อไม้หยังอันนี้
หน่อไม้
กิมซุ่ง แกงเครื่องสีแซ่บวะ
อันนี้เป็นเรื่องเนาะคือคักเลยลูกซื้อสองมาห้าพัน
อันนี้เอา เอาเลยวะถือเลยวะ สินค้านี่มีหลากหลายนะสินค้าทางการเกษตร ตามหัวตามสวนเลยแล้วก็มีคนปลูกขายนะคือหน่อไม้เนาะเขาจะปลูกด้วยเนี่ยเป็นหน่อไม้ปลูกหน่อไม้กิมซุ่งอิหยังต่างๆนะมีหลาย คนมาหลายขนาดเลย อยู่นี่ก็มีสลี ผักกูดเนาะผักอยู่ตามธรรมชาติแถวบ้านนอกบ้านนาเฮาก็มี ผักกูด อันนี้มัดเท่าใด โอ้ ทานไปเต็นหนึ่งละมาเต็นที่สองก็ยังเป็นอันนะ เต็นขายผักคือเก่า ถือว่าหลายๆเนาะ บ่อนเขาเจ้าขายผักนี่หลายขนาดเลย เขาเจ้าสิมีหล่อสุกแบบนี้ เขาเจ้ามีหล่อสุกแบบนี้ สลัดเนาะสลัดงามๆ กล้วยแปลกๆบางกล้วยแปลกกัน หน่อไม้ยังคือใหญ่แท้นี่
หน่อไม้ อั่น หลวง
หน่อไม้หลวง
เออ หน่อไม้หลวง
ปลูกวะต้นนี้ปลูกโอ้ กล้วยนี่แปลกๆวะเป็นคือเป็นสีนี่กล้วย
อืม สีนี่ต้นมันก็ก่ำเหมือนกัน ต้นกล้วยจีนน่ะต้น
เออ แปลกดีเนาะกล้วยเป็นสีแดง ไปเบิ่งต่อท่านผู้ชมมีผักอิหยังแปลกๆหลายแนวอยู่เลยอันที่บ่เคยเห็นก็มี ตลาดนี่ปกติอยู่แล้วเนาะคนจะมาหลาย ทุกๆวันพุธวันเสาร์ ซื้อเห็ดเห็ดนางฟ้านะกิโลสามสิบพันกีบ เออเอาไหม อันนี้เก้าพันวะ เก้าพัน สไลด์ อืมร้านขายขนมก็มีนะ ทาโกยากิ ขายสินขายเสื้อผ้าหยังก็มีเนาะแถวนี้ สินฝ้ายสินไหม เราเปลี่ยนโซนมาแถวนี้จะเป็นโซนขาย ข้าวขายของกินสุกนะเป็นเฟอเป็นหมี่ก็มีแกงหน่อไม้ แกงใหม่ๆเลยเนี่ยเนาะก็มีคือกัน ถ้าว่าเราเข้ามาด้านในนี่จะเป็นโซนขายสินขายปลาได้ปะเนี่ย เขาเจ้าจะแบ่งเป็นโซนเนาะ เอาไปเลาะเบิ่ง ว่าสิเฮ็ดชิ้นจุ่มกินมื้อนี้เนาะซื้อผักซื้อซี้นเมื่อ เฮียงหมากหยังก็เฮียงหมากหมั่นวะ
เออ
หมากหมั่นวะ หมั่นหมากไฟเนาะ ได้หมากซีดาเดี๋ยวได้จะว่าสิเอาซีดา
ชิดาอะโวคาโดโลสามสิบ
โลสามสิบเลย
โอ้รสสามสิบ เอาหน่วยได้เลือกเอา
สุกหมดแล้ววะอันนี้บ่สุกติ
อันนี้ยังบ่สุก อันนี้สุก
บวมๆเนี่ย
โดยตัวนี้สุก
บวมๆเนี่ยสุกครับเนี่ย นะสุกๆแล้วมันยังแซ่บเอาหน่อยเดียวนะเนาะเริ่มเริ่มมีอะไรได้อุ้ยปลาเนี่ย บูซื้อปลา ปลาเครื่อง ใหญ่ๆเนาะ ยามนี่ยามทุเรียนนี่ทุเรียนหลายๆนี่ เลือกเอาไหมสิเอาตอนใดให้เราตัดให้
ชิ้นสั้น
เออได้ก็ได้ เสี่ยวแบบติดหนังวะเอาแบบติดหนังเอาไปเห็ดลาบแล้วก็ได้
นี่ดิ
สั่งนี่เลยสั่งนี่เลยนะ ก่อนเออเอาเอาข้างในเอาข้างในเอาเอาเปียกข้างในวะเห็ดลาบก็ได้นะ
เออเอาตัวไหนป้าหลายคนจะบอก
<laughs> ไข่หมดยังยังอยู่แล้วนี่ ไข่หมดกันยังยังอยู่ อืมเห็ดหอม
เจ๊เจ๊ส่วนอะไรที่สุด
ทงเท่าไรนี่
ถุงหนึ่งอันสิบพัน
ตัว
ของยายถุงสิบห้าของน้อย
อันนี้วะ ตัวใหญ่เลย กินเพียงพอ มันแก้ว มันด่างเนาะบางคนก็ว่ามันด่าง <laughs> เบิ่งในเด้อ <laughs> ปิ้งใส่กรอบ ขายอาหารธรรมศาสตร์บ่ทางนี้ฮะทางสนสุดพี่ มาพามาเบิ่งทางสนสุดพี่เนาะ สินหยังกะอันนี้ บ่คือสินนั่นเจ้าตามวะ
อืม ชิ้นงาม
อันนี้อันนี้สินมี
อันนี้คือชิ้นตั้มเนาะตัวนี้ แม่นบ่
สินไหมบ่สินหยังเถิดสินฝ่าย
ตัวนี้เป็นขาเจ้าตั้ม
พื้นเท่าไรนี่
ตัวนี้เพื่อนของ แสนแปด
ชั้นแปดอ่ะอ๋อ
จะเป็นสุดกัน เป็นสุดสามแสนห้า
อืม ขาเบียงก็มีเนาะ
อะไรก็เป็น
ครับน้ำปลาแดกต้มสุก <laughs> สิบพัน
ใส่ไปใส่
ปลาแดกแจ่วบอง
ใส่หยังก็ได้ใส่ตำใส่โอะใส่แกงได้
เออได้เบิด <laughs> ได้แบบปลาแดกปลาแดกสด
แดงเอามา
เป็นโตจังซี่นะ แซ่บเลย
โอ้ซาโล
อ้าวล่มวะ <laughs> ล่มมาแล้ว โซนอันนี้จะเป็นโซนขาย อาหารอันนั้นนะ แบบธรรมชาติหลายๆมาเบิ่งปลาไหม ปลาหลายๆเบิ่งปลาอยู่นี่คือตัวใหญ่แท้ โลเท่าไหร่เนี่ย นี่เอาตอนหนึ่งไว้เฮ็ดกินไหมนะ ซื้ออยู่นี่ก็ได้ฮะ โอ้ยกบ <laughs> โอ้หัง หังเผิงแล้วนะสดๆเลยด้วยยังอยู่ในหังเลย
ตัวนางมัน
เออเป็นเป็นหังเลยก็มี เมืองปลาเนี่ยเนาะแถวโซนอาหารสดแถวขายปลาเนี่ยคือว่า อ๋อ ตัวใหญ่แต่ปลายังไงนี่
ปลาโจ
ปลาโจก
โดย รับประกันโลด
เออ
แล้วโลกขาย
แม่น
เจ็ดโลอ่ะ <laughs> โลเท่าไหร่เนี่ยปลาโจก
ไหลหาสิบห้า
โลห้าสิบห้า
ตัวน้อยก็มีมีตัวน้อยโลห้าสิบ
เออ
ตัวนี้ใช่
ปลาข้าวเออปลาข้าว ปลานี่แซ่บ
เคยกิน
เอ้ามันมันคล้ายๆปลานั่นแหละคล้ายๆปลานางอะนะ เป็นประเภทเดียวกัน แต่มันประเภทมันมันใหญ่กว่านะ
เอาไปจุ่มเนาะคือสิแซ่บ
เออเฮ็ดก้อยเฮ็ดจุ่มกิน
สองขีดทำบ่โลตี
ยอมเลย เขาขีดอ่อนๆเขายังไหล
จุ่มเถอะได้แม่
ใจ บ่เอายังซอยบ่เอาซอย
<laughs> โลเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ว่า เก่งหลายเนาะ
ปลาข้าวในโลแปดสิบ ก็มีปลาแปลกๆหลายแนวเนาะตัวนี้คือบ่เคยเห็นนะ
งามฮะ
ปลายัง
ตัวนี้ว่าปลานี่นวลจันทร์
โอ้ปลานวลจันทร์เหรอเออตัวมันใหญ่ เคยเห็นแต่ตัวหน่อย เดี๋ยวกันอาหารทะเลก็มีเนาะปลาหมึกปลาหมึกแห้ง คือว่า หอมหอมบริเวณนี่มันเขาเจ้าจะแบ่งโซนกันนะโซนอาหารสดนะ โซนขายปลาคือว่าก็มีหลายหลาย ปลาบูก็มี ปลาบูก็มี คือว่าใครต้องการลงตลาดถือว่ามาตลาดนี่เนาะวันพุธวันเสาร์ ถือว่าสุดยอดละ หลายสุดอาหารการกิน แมงแคงก็ยังมีเลย แมงแคงก็มี <laughs> โอ้ยออกแล้วออกแล้ว <laughs> ปลาดุกออกแล้ว ปลาแห้งก็มี อะไรปลาแห้ง อาหารการกินเนี่ยส่วนหลายๆมีหลายขนาดเลย กุ้งก็ยังมีเลยกุ้งหอยอาหารธรรมศาสตร์ คั่วให้พร้อมเนาะซื้อแล้วก็คั่วให้พร้อมอู้ย
ไปจะกินเนาะ
โอ้ยแซ่บเอออันนี้มันกับบ่ต่างกับหอยแครงเนาะคือว่าคือกัน
ยังใหม่ๆเลย หอยแครงนะ
แม่นคือกับ
หอยแครงใหญ่
หอยแครงตัวนี้แม่นใหญ่
ใหญ่เลยเด้
แต่เจ้าหาพันราคานี่
เฮ้ยหน่วยใหญ่คือถือกว่าหน่วยหน่อยวะ หน่วยหน่อยก็จะเอาขายแพงเนาะหอยมาแต่ไทยอะนะ หอยหน่อยๆนะหอยแครงหน่อย
โลละแสน
เออตัวละแพง
เออตัวนี้กินแซ่บคือกัน
โอ้ยแบะก็มีนะ แบะก็ยังมีเลยนะ กิโลอะไรแบะ
ได้โลแสนสาม
แสนสามเนาะ
เจ้า
มีเลือดพร้อมเห็นเลือดแปลงนะขายปลาเนี่ยถือว่า หลายขนาดเลยปลา ปลาโจกเขาจะว่าปลาโจก ตลาดมาสุดอยู่นี่เนาะแต่ว่าเมื่อกี้เขาย่างมาทางนี้นี่ ย่างมาทางนี้แล้วก็มันจะมีสามสามหองเนาะ สามแถวสามแถวสี่แถวนี่ ย่างไปทางนั้นนะออกเมื่อแล้วไป
แสนสามบ่ฮอดโล
ปลาซิว เออยังบ่เห็นแต่เห็ดปวกเนาะ อยู่ตลาดหัวขัวไปมื้อวานนี่ เห็นเขาขายเห็ดปวกแต่ว่ายังราคาแพงแพง จานละแสน เห็นได้หน่อไม้หน่อไม้ก็เจ้าเผานี่แล้วไปขูดนะนะแล้วไปเฮ็ดซุปหน่อไม้ อืมผักสะเม็กก็ยังมีเลยนี่ ผักแวนผักขะแยงโอ้มีครบ ปลา นี่ปลาเอิ้น ก็คือเขาเจ้าตัดขายเป็นตอนเป็นตอนเลย ตัดขายเป็นตอนก็ได้ ขอเบิ่งหน่อยเด้อ อ่าสดๆใหม่ๆเลย กระปู
กระปู
<laughs> อันนี้ห้างเผิง สดๆเลยเนาะเนี่ยก็ยังอยู่ในห้างอยู่เลย
ไปดางพร้อมเลย
เออ แม่ปลาจะออกละ <laughs> มันอยากไปละ โอ้โห โอ้บรรยากาศก็ประมาณนี้เนาะท่านผู้ชมเบิ่งดูคน มาซื้อของอยู่ของกิน โอ้โซนขายปลาถือว่าสุดยอดเลย หลายหลาย อ่ะเอากลับออกมา ข้างนอกแล้วบัดนี้ กลับขึ้นมาโซนโอ้ยไม่หอดนกว่ะ นกกังแก เข้าเบิ่งได้ แซลมอน
อาสา
กุ้ง
เซลมอน
โอ้ยอันนี้มากุ้ง ปูก็มี โลละสี่แสนหก โอ้มันคนละราคา
สี่แสนนะมันแสนหก
เออสี่แสนหก
แพงไทย
หอยแครงปลาหมึก
ปลาป้าไปเลย
เบิ่งผลิตภัณฑ์ กระเป๋าเนาะถุง ถุงไม้ไผ่ สานแล้วก็ หยิบฝ้ายเออ ของแปลกของแปลกมึงอันนี้ก่อน กิโลเอ้ยหน่วยสี่พันบาท หมากยังก็ หมากยังอันนี้
เอาโลเดียว
หมากเข่าอะ หมากเข่าวะ หมากเข่า เป็นได้รสชาติ
เอาไปเอาไปนึ่งอะนะมันเป็นมันๆเอาไปนึ่งใส่กับข้าวเหนียวเด้อ
อ๋อ
เอาไปนึ่งมันๆใส่เกลือน้อยหนึ่งแซ่บวิตามินหลาย
เออ มันคล้ายๆมะขอหั่นนะ
เออเออเออแม่นแหละ
โอ้ หมักเขา คนก็ยังมาหลายอยู่คือเก่าสวยเติบเลยได้เนี่ยแปดโมงปลาย เบี้ยไม้ก็มีเนาะท่านผู้ชม เบี้ยไม้กินหมากเบี้ยไม้ประดับหยังต่างๆมีเบิดเลย มีคือกันเนาะ เขาจะมาวางขายอยู่ ข้างๆตลาดเนี่ย ใครที่มักเกี่ยวกับต้นไม้ประดับหรือว่าต้นไม้กินหมากก็สามารถมาซื้อเบี้ยได้อยู่ในได้คือกัน ร้านขายหมูปิ้นในตำนานเฮา มื้อนี้บ่ได้ซื้อเนาะซื้ออาหารสดหลายละ เออขายอาหารสุกขายขนมหยังต่างๆก็มีคือกัน <laughs> โอ้มีวงดนตรีมาบรรเลงพร้อมนะ มีวงดนตรีมาบรรเลงพร้อมนะ โอ้ท่านผู้ชม ได้ของอยู่กินหลายขนาดเลย ตอนนี้เรากำลังจะกลับออกไปแล้ว ท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้เราก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้เนาะขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า